อ้าว ออกมาส่องเบิ่งนาก่อนพี่น้องมื้อนี้ มื้อวานนี่มาหว่านไว้แต่เช้า ให้รถเพิ่นมาปั่นให้ จักแล้วบ่แล้วเลยออกมาตรวจงานก่อน มาแต่หว่านแล้วฝนก็มาพี่น้อง รถก็จักเฮ็ดไปแล้วบ่แล้ว ผมก็ฟ้าวเข้าเมือในบ้าน นี่มาเบิ่งก่อน มาตรวจงานก่อน หว่านไว้แล้วก็ปั่นได้นี่พี่น้อง สร้างไอ้ปั่น เฮ็ดแบบง่ายๆนะพี่น้อง หว่านแห้งมาซะไป หว่านแล้วใส่โรตารี่ตีเลย วันนี้มันเป็นฮอยเป็นหลุมอยู่นี่ก็เพราะว่าฝนตกมา โชเฟอร์เขาก็แล่นบัก 800,000 ตัวเลยเบิ่งทรง โอเคอยู่ ก็โอเคอยู่พี่น้อง ดีเติบอยู่ เม็ดข้าวก็ฟูแน่บ่ฟูแน่ละ เกิดดีเป็นหยังล่ะพี่น้องปีนี้ บ่ได้ว่ามันแล้งมันแห้งละ มีแต่ว่าเปียกโพด เข้าท่าอยู่พี่น้อง เข้าท่าอยู่ แต่ว่าหญ้าเก่าก็สิบ่ปานใดแล้ว เพราะว่ามันถืกฝนนำ ก็ยังไคอยู่ดอก ได้ไถไว้เป็นอาทิตย์อยู่ ไถไว้ประมาณ 7-8 มื้อนี่ละ ค่อยมาหว่านแล้วก็มาโรตารี่ตี ก็ง่ายอยู่เด้ล่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เฮ็ดคือซุปีละ ยามนั้นก็มาเอาหญ้ามันบัดนี้ มันโป่งมา ข้าวขึ้นแล้วก็มีหญ้า หญ้าก็ขึ้นมานำ เฮาก็มาเอาหญ้าเอา จ้างคนหลกแหน่ ตัดเอาแหน่ แล้วแต่สถานการณ์ เบิ่งสถานการณ์ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ผู้ลางคนเพิ่นก็เอายาพ่นเอา แต่ว่าส่วนมากอยู่นาแปลงนี่บ่ค่อยใช้ยาสารเคมีพี่น้อง ปีที่แล้วก็จ้างคนหลก ปีนี้ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด เบิ่งก่อน ปีที่แล้วนี่ตัด ใช้วิธีการตัด มันได้ประมาณเดือนครึ่งนี่ละ ตัดเทิงข้าวเทิงหญ้าลงแล้วก็ มันขึ้นมาอีกก็จ้างคนหลกหญ้าเอา ก็ดีเด้ล่ะ ปลอดสารปีที่แล้วนี่ ปลอดสาร 100 เปอร์เซ็นต์เลย สำหรับปีนี้ก็คงสิเฮ็ดคล้ายๆของเก่าล่ะพี่น้อง ก็สิใช้วิธีการตัด ถ้าหญ้าขึ้นมาหกหลาย เฮาก็ตัด ตัดทั้งข้าวทั้งหญ้า เป็นการตอนเข้าไปในตัว บ่ให้มันสูงเกินไป เพราะว่าข้าวหว่านตัวนี้ก็เป็นข้าวไอ้ต้นสูงพี่น้อง กข 6 ดั้งเดิม ตัดไว้มันก็สิบ่สูงเกินไป มันก็สิบ่ล้มตอนเฮาเก็บเกี่ยว ก็เฮ็ดไปตามวิถีแล้วพี่น้อง ตามความนึกความคิดของบ้านๆ แบบของไอ้ชาวบ้านเฮานี่ล่ะ คุยกันปรึกษากันเฮ็ดจั่งใดดีก็ นาใกล้เคียงเพิ่นนี่ก็ถามเพิ่น เพิ่นก็เว้าให้ฟังก็เฮ็ดไปตามเพิ่นนั่นล่ะ เบิ่งเพิ่นเฮ็ดอันใดมันดีก็เฮ็ดนำเพิ่น ตามวิถีบ้านๆ เฮา ก็ได้ผลอยู่พี่น้อง แต่ว่าปีนี้นี่ นาแถวๆ นี้กลายเป็นป่าอ้อยหลาย เพราะอ้อยเป็นราคาปีที่แล้ว เพิ่นพากันปลูกอ้อยพู้นสุดลูกหูลูกตาพี่น้องเลย นี่เป็นหมดเหลือแต่นาผมพอว่าอยู่นี่ เอา เฮ็ดใดก็สิตามนั่นละ พู้น โอ้ย พู้น ขึ้นฮอดต้นไม้ต้นยางพู้นละพี่น้อง ก็เป็นที่น่าพอใจอยู่ดอก รถไถเพิ่นเฮ็ดให้ดีเติบอยู่ ก็สิมีหญ้าขึ้นแหน่ หญ้าเก่า เพราะว่ามันเฮ็ดใส่ฝนคักโพด ไว้แต่หว่านแล้ว รถแล่นลงมาปั่นบ่ได้สองสามไฮ่ ฝนลงมา เอาไปตามมันนี่ละวะ มันได้เฮ็ดแล้วเด้ รอเบิ่งอีกจัก 6-7 มื้อพี่น้อง มันก็สิซอดขึ้นมาแล้วเนี่ย เม็ดข้าวอีก 6-7 มื้อก็พอวอแพ่ๆ กันมาดอก 15 มื้อนี่เขียวจนฮวนแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันถืกฝนคักปานนี้ บ่มีว่าแล้งฮัดแล้งรัดหยังดอก ขึ้นหมดซุเม็ดละ ตามที่เคยเฮ็ดมาวะ เนี่ย แต่ว่ามาอีกแล้วฝนพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หมอกคุณนัวคุณนัวมา โอ้ย ฟ้าวกลับไปหารถก่อนพี่น้อง มันสิเปียก ฝนตกดีดีพี่น้อง สองมื้อมานี่ แต่มื้อวานนี่ละมา แต่ตอนเช้ามื้อวานนี่ เมื่อคืนนี่ก็รินอยู่หมดคืน พู้นมาอีกแล้วพี่น้องพุ้นน่ะ เอา ฟ้าวกลับกันเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้พี่น้อง มาเลาะเบิ่งนา เลาะเบิ่งความเรียบร้อยของรถไถที่เพิ่นมาโรตารี่ตีให้ เอา โอเคอยู่พี่น้อง จะหาเงินจ่ายเขาละบัดนี้ <laughs> อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับ